เห็นไหมนั่นบิกเบน ไปแล้ว โอ้โห สวยจัง กำลังดี มีกลิ่นกัญชาโชยมาเบาๆ พอกำลังเยิ้มๆ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ ผมกำลังจะเดินไปซื้อจักรยานมือสอง พอดีเห็นในแอปนะครับ ที่นี่มันจะมีแอปพลิเคชันชื่อ Gumtree เอาไว้สำหรับขายของมือสอง นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับขายดี .com อะไรประมาณนั้นที่บ้านเรา นะแล้วผมก็เจอจักรยานคันนี้เฟี้ยวมาก เท่มาก ก็เลยลองโทรไปหาเขาดู พอดีอยู่ใกล้ๆกันก็เลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเดินไปเอานะ ลองดูว่าจักรยานจะเป็นยังไง แล้วเราจะได้อะไรเพิ่มบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าสปริงแล้วนะ ผมว่า ไม้เริ่มบานแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งต้นไม้ที่แห้งๆไม่มี สีเขียวแบบนี้ก็จะเริ่มเขียวขจี สวยงาม นี่ต้นนี้ ไม่กลัวหน้าหนาวใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้55 นาทีคือบ่าย 3 Hello, thank you. ต้นไม้เริ่มบานแล้วครับ อันนี้ก็เริ่มตุมๆแล้ว เดี๋ยวคงบานเหมือนกัน เราได้จักรยานมาแล้ว สเตลโซล่า มีโชคด้วย ดูยังใหม่อยู่นะครับ ราคา 85 ปอนด์ มือหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าไปเช็คมือหนึ่งมาแล้วแพงกว่านี่ฮาเลยนะ บวกกับเจ้ากระเป๋าใบนี้นะครับ ในราคา 10 ปอนด์ เขาก็หยิบนู่นหยิบนี่มาขาย เอานี้ไหมเอานั้นไหมเอานี้ไหม คือบ้านเขาของเต็มไปหมดแล้วอะเราก็เลยอยากจะเคลียร์บ้านมั้ง
Darling, you send me. I know you send me. Darling.
ทิวลิปหรือเปล่า สวยจัง ตูมๆหน่อยกำลังจะ ผลิดอกออกใบละ เห็นไหมนั่นบิกเบน
Darling.
โอเค
Send me.
สวัสดีครับวันนี้นะครับอากาศดีมากเราพานลินกับน้องนนายมา
เสื้อได้
เดินเล่นที่สวนเซนต์เจมส์แล้วก็
เราผ่านบิกเบนด้วย
เราก็ผ่านบิกเบนนะครับหอนาฬิกาบิกเบนตรงนี้กำลังสร้างไม่ใช่สร้างสิเขาซ่อมอยู่ตอนนี้ซ่อมได้แบบใกล้เสร็จแล้ว
บิกเบน ใกล้เสร็จแล้ว 4 ปีแล้วนะ
Let's go เดี๋ยวเราไปสวนเซนต์เจมส์ไปปิกนิกกันครับวันนี้ชิลๆสบายๆนะครับดูดอกไม้ที่กำลังเริ่มบานในฤดูสปริงนะครับดูว่าจะเป็น่ยังไงบ้าง
ใช ถ้าไม่รีบดูก็คืออาทิตย์หน้าฝนตกแล้วก็แป๊บๆมันก็จะโรย
ไปครับเดี๋ยวพาไปส่องสวนเซนต์เจมส์
นี่ดู bus tour bus tour ที่
อันนี้คือ bus tour
เขาจะนั่งข้างบน
อันนี้คือ bus tour คนเที่ยวชมเมือง ไปเช็คบรรยากาศ
เจ้าชายวิลเลียมกับเคทเขาแต่งงาน
อ๋อแต่งงานตรงนี้เหรอโบสถ์เนี่ยใกล้ๆกันเราสามารถเดินทะลุได้ หอนาฬิกาบิกเบนเวสต์มินสเตอร์แล้วเราจะเดินไป มีคนต่อคิวถ่ายรูปกับตู้โทรศัพท์ นะฮะเนี่ยมันก็จะสวยๆหน่อยมันก็จะเห็นด้านหลังไปหมดเลย เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะครับตู้โทรศัพท์หน้าบิกเบน นี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งที่ฮอตฮิตกัน <laughs> ใครๆก็ถ่ายกับตู้โทรศัพท์ตู้ข้างหน้าก็ใช่แล้วก็ top form เหมือนกัน ถ้าคนไม่เยอะเราก็คงแวะถ่ายเหมือนกัน <laughs> ว้าวดอกไม้บานแล้วสวยมาก
โอ้ยมีกลิ่นด้วยนะได้กลิ่นไหม
เหรอ ได้กลิ่นละ
ได้กลิ่นหอมๆดอกไม้ด้วยนะลิน
โอ้โห สวยจัง
Darling, you send me. I know you send me.
ว้าววันนี้จะปิกนิกกันที่นี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเดินเล่นก่อนนลินขอไปบันเทิงกับ ต้นไม้ใบหญ้าก่อนอุ้ยดอกอะไรเนี่ยสวยจัง สีฟ้า ปิกนิกเหรอตรงนี้เหรอ ต้องรออาป่านก่อน ปิกนิกตรงนี้ก็ได้
Darling,
เดี๋ยวนายมาแล้ว เดี๋ยวรออาป่านมาเอาขนมเครื่องดื่มมาปิกนิกกันตรงนี้ตอนนี้กำลังดีกำลังงามแล้วคนแวะถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะ
Darling,
ค่าครับค่าครับ
บิดนั่นจะบิดยังไงแล้ว
ดอกไม้บนพื้นเนี่ยสวย รอพี่กับแม่ถ่ายรูปก่อนนะลูกนะ happy สุดๆ <laughs> นี่ได้นี่มา
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ไก่บาร์บีคิว อ๋อน้องจะกินอันนี้เหรอ
นะนะ
ว้า ว
นะนะ
สวยจัง
บนท้องฟ้า เอาเลย
<laughs> จับได้เหรอเฮลิคอปเตอร์ ไปแล้ว ตอนนี้ happy มากครับวิ่งกระจาย กำลังมา <laughs> สนุกไหม สนุกไหมพี่นรินทร์
ถ่ายรูป
สนุกเหรอ
ถ่ายรูปไม่ได้
ถ่ายรูปโอเคใช่นี่ไงตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้
ไม่ใช่
อากาศกำลังดีแล้วก็กลับไทย
แต่ ไม่ใช่ว่า
ว้าว นุ่นพี่นรินทร์วิ่ง งานเพื่อนอยู่ไหนละ งานอยู่นี่
ตรงนี้ก็ได้กลิ่นเนี่ยมาแล้วเนี่ย
กำลังดี มีกลิ่นกัญชาโรยโชยมาเบาๆพอกำลังเยิ้มๆ แก๊งนู้นนะครับ <laughs>
อันนี้ของดีด้วยเบียร์บาทหลวง
รู้ไงอันนี้ของดีไงขอซะหน่อย
รู้งานรู้งานรู้งาน
ลุงบีขอหน่อยครับ อยากไปเล่นกับพี่เหรอ อันเดินยังไง <laughs> ชิลไหม ชิลไหม เหรอ เหรออ๋อเหรอ ชิลเลยเหรอ <laughs> อากาศดีครับวันนี้น่าจะประมาณสัก 16-17 องศา ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมากตอนกลางวันแดดดี ตอนนี้ประมาณ 6 โมง ครับ นอน 6 โมง ยังไม่มืด ดีจัง